สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลย เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่หนึ่งงาน สี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ ภายในตัวบ้านมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องโถงใต้ถุนบ้านค่ะ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประตูทุกอย่างพร้อมเป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลย ราคาขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมด ที่ดินบ้านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามศูนย์แปดเก้า นะคะ เพียง สองร้อยยี่สิบห้า เมตรเท่านั้น ถนนสายหลักหมายเลข สามศูนย์แปดเก้า ค่ะ เป็นถนนสายหลักเข้าไปยังตัวเมืองราชบุรีเลยค่ะ ภายในตัวบ้านภายในที่ดินปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้เต็มพื้นที่เลย ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศได้เลย รีโนเวทเพิ่มเติมนะคะ ปรับปรุงอีกหน่อยก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ เพราะยังมีคนอาศัยอยู่ค่ะ ตัวไม้ที่สร้างบ้านนะคะ มีทั้งไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย ส่วนด้านข้างนะคะ ก็มีต้นมะม่วงนะคะ พืชผักสวนครัว ขนุน ต้นกล้วย นี่ค่ะ เป็นร่มเงาต้นขนาดใหญ่เลยนะคะ อยู่เต็มพื้นที่บ้านเราเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังก็ยังมีพื้นที่ไว้เลี้ยงสัตว์ ปลูกต้นไม้ ทำสวน ทำการเกษตรเพิ่มเติม หรือว่าจะสร้างบ้านหลังเล็กๆ เพิ่มเติมตรงด้านหลังที่ดินตรงนี้ก็ได้ค่ะ มี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ห้องโถงใต้ถุนของบ้านนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดี อยู่ในแหล่งชุมชน ต้นไม้เยอะ ร่มรื่นมากๆเลย ต้นไม้ต้นขนาดใหญ่เลยค่ะ ปกคลุมไว้เต็มพื้นที่นะคะ บรรยากาศดีเย็นสบายเลยค่ะ ที่ดินด้านหน้าของที่ดินนะคะ ติดถนนลาดยาง ติดคลองซอยชลประทานด้วยค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆบ้าน ต้นไม้เต็มพื้นที่เลย เนื้อที่หนึ่งงาน สี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนของบ้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ จะรีโนเวทเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหนึ่งห้องนอนค่ะ กว้างๆ ที่อยู่บนชั้นสองของตัวบ้านนะคะ โปร่งโล่งเลยนี่ค่ะ รีโนเวทเพิ่มเติมทาเป็นสีขาวเป็นแนวมินิมอลก็ได้นะคะ อยู่ใกล้ตลาดนัด ร้านค้า ร้านอาหาร อยู่ในแหล่งชุมชนเลย บริเวณรอบๆของบ้านนะคะ ก็เป็นแหล่งชุมชน เพื่อนบ้านนะคะ แถวนี้ก็ทำสวน ทำการเกษตร ทำนากันค่ะ เข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย จากปั๊มน้ำมันปตท.นะคะ เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ห่างจากที่ดินเราเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น หาของทานสะดวกสบาย สาธารณูปโภคพร้อม น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ ไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะก็ ติดคลองซอย ติดถนนลาดยาง ที่ดินของเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้าบ้านตรงบันไดทางลงตรงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ส่วนประตูทางเข้าของตัวบ้านนะคะ อยู่ทางทิศใต้ค่ะ ตรงนี้ก็มีสองห้องนอนนะคะ อยู่ด้านล่างของตัวบ้าน ส่วนห้องครัวอยู่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินราคาไม่แพงแบบนี้นะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย จากตัวอำเภอโพธาราม ตลาดโพธารามนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่มายังที่บ้านนะคะ อยู่ที่ แปดสิบสาม กิโลเมตร จากวัดเขาช่องพานถ้ำค้างคาวร้อยล้านนะคะ ห่างจากบ้านเพียง ห้าจุดแปด กิโลเมตรค่ะ จากบ้านไปยังตัวเมืองราชบุรี โรงพยาบาลราชบุรีอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นบ้านไม้สองชั้น พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สาธารณูปโภคพร้อม เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดง เนื้อที่ หนึ่งงาน สี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ด้านหน้านะคะ มีไผ่หวานด้วย ผลไม้ มีมะม่วงมัน มะม่วงเปรี้ยว มีขนุน มีทุกอย่างเลยค่ะ เก็บผลผลิตทานได้เลย ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านลักษณะนี้อยู่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่านัดชมได้ทุกวัน เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าของที่ดินเรานะคะ ที่ติดกับถนนลาดยางค่ะ ตรงนี้เป็นถนนลาดยางที่อยู่ด้านหน้าของบ้านเรานะคะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลย หน้ากว้างติดถนนลาดยางอยู่ที่ สามสิ สามสิบห้า เมตรค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้ ความลึกทางทิศตะวันตกนะคะ ฝั่งที่ติดกำแพงของเพื่อนบ้านตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรค่ะ ด้านหลังฝั่งทางทิศเหนืออยู่ที่ สามสิบห้า เมตรเท่ากันกับด้านหน้าที่ติดถนนลาดยาง ส่วนฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ อยู่ที่ สิบสอง เมตรค่ะ ผังที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ คลองซอยติดด้านหน้าของบ้านเลยนะคะ เพราะว่าที่ดินเราอยู่ในเขตชลประทาน แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ มีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ ประตูรั้วทุกอย่างพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดี หาของทานสะดวกสบาย ตรงนี้เป็นคลองซอยที่อยู่ด้านหน้าของที่ดินเราค่ะ บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งงาน สี่สิบเอ็ด ตารางวา ตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ